ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวขอเริ่มต้นที่ควันหลงของ Binance สักเล็กน้อยนะครับ ก็ถือว่า Binance ต้องจ่ายเงินราวๆ 4.3 พันล้านนะครับเพื่อนๆ ก็ถือว่าโหดมากๆนะครับ เป็นแสนแสนล้านบาทนะ ก็ถ้าเราดูนะครับในเรื่องของ ศรีลังกานะครับสำหรับ reserve เงินระหว่างประเทศนะครับนะ 3.5 พันล้านเท่านั้นเองนะครับนะจาเมกา เงินทุนสำรองระหว่างประเทศ 4,000 ล้านนะครับปากีสถานเงินทุนสำรองระหว่างประเทศ 7,000 ล้านนะครับแต่นี่ Binance เจ้าเดียวโดนซัดเข้าไป 4,000 ล้าน หรือว่าถ้าตีเป็นเงินบาทก็แสนกว่าล้านบาทนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็น เรียกว่ายังไงดีเป็นการจ่ายค่าปรับที่สูงที่สุดตั้งแต่สหรัฐ เคยเกิดมาเลยเพื่อนๆนะก็ถือว่าโหดมากๆนะครับที่ BTCC ได้โดนกันไปนั่นแหละในณขณะนี้นะครับซึ่งถ้าเราดูข้อมูลนะครับคือทาง Binance Kraken Coinbase ที่โดนซัดเข้าไปในช่วงก่อนหน้านี้เนาะคือเขาก็ไม่ได้เอาเงินลูกค้าไปทำอะไรหรือว่าไม่ได้ มีปัญหาอะไรกับเงินลูกค้าเลยคือเงินลูกค้าไม่ได้หายนั่นแหละนะครับแต่ถ้าเราเปรียบเทียบกับ FTX นะครับนะถือว่าเป็นการ fraud ที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับนับตั้งแต่ Madoff ก่อนหน้านั้นเลยนะครับแต่ก็โอเคดูเหมือนว่าการปฏิบัติอะไรต่างๆจะไม่ค่อยจะเหมือนกันสักเท่าไหร่แล้วกันนะเอาประมาณนั้นนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนตั้งคำถามแล้วก็หลายๆคนพูดถึงกันว่าเฮ้ยถ้ามี exchange ที่บริจาคเงินค่อนข้างเยอะเนี่ย ก็อาจจะถูกอำนวยความสะดวกเหมือนอย่างที่เห็นกันในขณะนี้นะครับนะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมก็เข้าใจได้นะครับผมก็เข้าใจได้นะเพราะว่าโลกบางทีก็ไม่ใช่จะสวยงามอะไรกันเสมอๆอยู่แล้วเดี๋ยวต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงในอนาคตนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคแหละเขาก็มีข้อหาอะไรต่างๆที่มันก็ผิดจริงนะครับยังไงก็ต้องน้อมรับในเรื่องของกฎหมายต่างๆก็ว่ากันไปนะครับนะก่อนทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะว่าสุดท้ายแล้วตลาดกระทิงจะกลับมาได้หลังจากนี้เหมือนอย่างในช่วงรอบก่อนหน้านี้ตอนปี 2020 เปรียบเทียบกับตอนปี 2023 ในขณะนี้นะครับซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยในช่วงที่ก่อนเกิด bull run นะในตอนปี 2020 นะครับในขณะนั้นเจ้าของทาง BitMEX หรือว่าคุณอาร์เธอร์เฮนะครับก็ได้โดนข้อหาคล้ายๆกันนะในเรื่องของ มีการทำธุรกรรมต่างๆนะครับที่โอเคอาจที่จะผิดกฎหมายนะครับก็ถือว่าในขณะนั้นเนี่ยหลังจากที่โดนข้อหาไปราคาบิตคอยน์ก็พัมขึ้นมาเป็น bull run เลยนะครับในช่วงนั้นเนาะซึ่งถ้าเราดูข้อมูลนะครับในขณะนั้นเจ้าของ BitMEX เนี่ยก็ ถูก house arrest นะครับหรือว่าการกักขังหรือว่าการคุมประพฤติที่บ้านนะครับเพื่อนๆเป็นระยะเวลา 6 เดือนนะครับนะแล้วก็โดนปรับเข้าไปกว่า 300 กว่าล้านบาทนะครับนะก็ถือว่าเป็นข้อหาที่ คล้ายๆกันนะครับแต่ก็โอเคอาจจะไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียวนะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือราคาบิตคอยน์ก็พัมขึ้นมาเป็น bull run นะครับซึ่งรอบนี้หนักกว่าที่ทาง BitMEX ค่อนข้างเยอะนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับราคาบิตคอยน์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่พี่ตีซีซี่นะครับโดนปรับเข้าไปอย่างโหดเลยนะครับ50 ล้านเหรียญนะแล้วก็ Binance โดนกว่า 4,000 ล้านนะฮะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าสุดท้ายแล้วจะเป็น bull run เหมือนอย่างตอนช่วงปี 2020 ได้หรือไม่เพื่อนๆมองกันยังไง คิดเห็นกันยังไงก็ลองคอมเมนต์แบ่งปันกันมาก็ได้นะครับ แต่ก็ถือว่าน่าจับตามองเหมือนกันนะ เพราะว่าถ้าเป็น bull run จริงๆ ก็น่าลุ้นนะครับว่าอาจจะมาจริงๆก็ได้ เพราะว่าคนชักเริ่มที่จะหมดหวัง แล้วก็เริ่มที่จะไม่เอาแล้ว แล้วก็เริ่มที่จะ คือเซ็งมากอะนะประมาณนั้นนะฮะหลายคนผมคิดว่าก็คงจะแบบเครียดอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่าพี่ตี๋ซีซี่ถือว่าเป็นคนที่อยู่ในแวดวงคริปโตมานานมากๆเนาะเลยด้วยว่าใครที่มาในโลกคริปโตก็เจอ Binance แล้วอะไรแบบนี้นะครับนะก็ถือว่าทำให้หลายคนผิดหวังแล้วกันเนาะเราก็อาจที่จะแบบ หมดหวังไปเรียบร้อยนะครับนะก็ต้องรอดูว่าความที่มัน down ขนาดนี้มันอาจที่จะเป็นจุดที่เริ่มต้นของกระทิง หรือว่าเป็นจุด เริ่มต้นของจุดสิ้นสุดของตลาดหมีหรือไม่นะครับแต่ที่นี้ถ้าเราดูนะครับในขณะนี้ เม็ดเงินนะครับจาก Binance เนี่ยก็เริ่มที่จะ drain ออกไปค่อนข้างเยอะนะครับหรือว่าเริ่มหายออกไปหรือว่าโอนออกไปจาก exchange นั่นแหละนะครับนะก็ outflow ออกไปกว่า 943 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าเราดูนะส่วนใหญ่เนี่ยเม็ดเงินค่อนข้างออกไปจากกระดานเทรดที่ไม่ใช่จีนนะเพื่อนๆนะคือแบบอาจจะเป็นฝั่งสหรัฐอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปโรบินฮูดCrypto.com อะไรแบบนี้นะครับ Kraken เนาะก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เฮ้ยเม็ดเงินจากทางฝั่งสหรัฐ หายไปค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูส่วนใหญ่ก็จะกลับเข้ามาในฝั่งที่เป็นโซนเอเชียนะครับ สูงที่สุดเลยก็คือ OKX รองลงมาก็คือBybit นะครับนะก็ถือว่าเป็น top 3 ของโลกนั่นแหละนะคนก็เลยมองว่าเฮ้ยแบบนี้ฉันออกจาก top 1นะครับไป top 2 top 3 ก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งเม็ดเงินเข้าไปยัง OKX สูงที่สุดแล้วในณขณะนี้นะครับ ซึ่งพอเราเห็นแบบนี้เราก็พอรู้ได้เลยว่าเม็ดเงินจากทางฝั่งจีนเนี่ยโอ้โหดูเหมือนจะเยอะมากๆนะครับ คือเรา assume ได้เลยว่าเฮ้ย เม็ดเงินที่หลั่งไหลออกจากฝั่งสหรัฐน่าจะเป็นเงินจากทางคนจีนนะเพราะว่า เรียกว่ายังไงเดียเขาคงเสียวๆนะเพื่อนๆนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจากจีนจะพัมตลาดคริปโตได้หรือไม่หลังจากนี้นะครับ แล้วก็ล่าสุดทาง JP Morgan นะครับก็ได้ออกมาพูดถึงกรณีของ Binance ที่ได้จบสำหรับเรื่องของการฟ้องร้องหรือว่าจ่ายค่าปรับกันไปแล้วเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดที่ เป็นบวกนะครับเพื่อนๆนะหรือว่าจบกันไปเสียทีสำหรับ ความเสี่ยงต่างๆ ที่มีโอกาสเกิดขึ้นนั่นแหละนะครับก็เลยได้ว่าตัดไฟตั้งแต่ต้นลมเนอะหรือว่าตัดความเสี่ยงที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตจบไปเรียบร้อยในณขณะนี้ถือว่าเป็นมุมมองที่บวก จากทาง JP Morgan Chase นะครับซึ่งเราก็ต้องรอดูนะครับว่า JP Morgan Chase เขาจะคิดถูกหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าเขาคิดถูกเนี่ยก็หมายความว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุด บางทีอาจที่จะจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับหรือว่า Binance FUD ที่เกิดขึ้นมานานนมมากๆนะครับมีมาหลายปีแล้วสำหรับข้อพิพาทกับทาง Binance นะครับก็ดูเหมือนว่าน่าจะจบลงไปได้แล้วนั่นเองนะครับนะก็ดูว่าเป็นการ clean up เนาะสำหรับอุตสาหกรรมคริปโตนะครับซึ่งหลังจากนี้เราก็มุ่งหน้าเข้าสู่ New Era นะครับหรือว่า ยุคสมัยใหม่แล้วกันนะ พูดมันหนังเลยนะครับ ยุคสมัยใหม่ที่เราหรือว่าโลกคริปโตเนี่ยมันจะก้าวเข้าไปสู่ในเรื่องของ global liquidity asset หรือว่าเข้าไปสู่ในเวทีโลกแล้วนะครับ ซึ่งโอเคแหละไอ้ pattern ที่เราเห็นกันมาเนี่ยบางทีมันอาจที่จะใช้ไม่ได้แล้วก็เป็นไปได้นะครับ หรือว่าไอ้ 4 year cycle เนี่ยบางทีอาจที่จะโดนตบก็เป็นไปได้นะเพื่อนๆนะพอเราเข้าไปสู่ในอุตสาหกรรมที่แบบใหญ่ๆแล้วหรือว่าโลกการเงินแบบดั้งเดิมเขาโหดมากๆ หรือว่าเขาเซียนมากๆอยู่แล้วนะยังไงก็ต้องรอลุ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับชาวคริปโตที่กำลังจะมุ่งหน้าสู่อุตสาหกรรมที่เป็น รุ่นใหญ่หรือว่ามุ่งหน้าสู่ตลาดที่มันใหญ่เพิ่มมากขึ้นนะครับนะก็ยังไงขอให้ BlackRock ไม่โหดแล้วกันนะครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ USDT กันบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ก็เสียวๆเหมือนกันนะ เพราะว่าดูจะมีข้อพิพาทเรื่อยๆมาเหมือนกันนะครับสำหรับ Tether นะครับ แต่ล่าสุดก็มิ้นไปอีกนะครับ หรือว่าอัดสภาพคล่องขึ้นไปอีก 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ ก็ถือว่ามีคนที่อยากที่จะได้ USDT ขึ้นมาเรื่อยๆในตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูนะสำหรับ stablecoin market cap ในตอนนี้ก็ถือว่าขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่ดีเนาะ เพราะว่า stablecoin market cap ถ้ามันเยอะสูงขึ้นเนี่ยก็หมายความว่า น่าที่จะมีแรงในการพัมโลกคริปโตได้นะครับ คือถ้ามันเป็นขาขึ้นเมื่อไหร่นะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับนะ ก็ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาที่ผ่านมาเนี่ยมันเริ่มที่จะเป็นขาขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับ Market Cap ของ Stablecoin นั่นเองนะครับนะ ก็ต้องรอดูกันต่อไปว่า Tether จะพัมกันได้หรือเปล่านะครับ รวมถึงคุณเบนจามินโคเวนนะครับ ก็ได้ออกมาพูดถึงว่า altcoin ในขณะนี้ดูเหมือนว่าจะสวยมากๆนะครับ สูงที่สุดในรอบเกือบๆ 2 ปีเลยก็ว่าได้นะครับนะ ก็อ่ะว่ากันไปนะครับนะ ก็ขอให้มันไปได้แบบนั้นจริงๆแล้วกันนะครับ ที่เรื่องร้ายๆเรื่องที่เกิดขึ้นกับ Binance หรือว่า Binance เนี่ยหรือว่า CZ เนี่ยดูเหมือนว่าจะเสียสละ ไปเรียบร้อยแล้วเพื่อที่จะให้เกิด bull run นะเพื่อนๆนะอ่ะก็ สู้ฮกนะครับนะแล้วก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วกันนะครับ แล้วก็ถ้าเราดูเนาะสำหรับทองคำแล้วก็บิตคอยในขณะนี้นะครับเมื่อคืนนี้เห็นทองคำพัมขึ้นมา 2,000 เหรียญนะเพื่อนๆนะซึ่งถ้าเราดูเนาะบิตคอยเปรียบเทียบกับทองคำนะครับก็ถือว่าสวยๆนะถ้าเราดูนะครับในขณะนี้ชาร์ตมันนะบิตคอยเปรียบเทียบกับทองคำคือมันเริ่ม cross แล้วหรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าในขณะนี้บิตคอยทำได้ดีกว่านะครับถ้าเราดูนะเกิด bullish cross ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้คือชาร์ต1เดือนนะหรือว่าพูดง่ายๆหรือว่า Bitcoin มีโอกาสมากกว่า altcoin ในเรื่องของผลตอบแทนแล้วกันหรือว่าการ growth แล้วกันนะครับแต่ก็ไม่ได้แปลกใจอะไรนะเพราะว่าโอ้โหบิตคอยมันใหม่มากนะครับทองคำมันหลายพันปีแล้วนะเพื่อนๆนะก็เป็นเรื่องปกติที่เข้าใจได้นั่นเองนะครับนะก็ยังไงแล้วขอให้ทองคำมันพัมแล้วกันนะซึ่งถ้าทองคำพัมผมมองว่า Bitcoin ก็มีโอกาสนั่นแหละนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เอาคอยกันบ้างนะครับล่าสุดคุณแซมนะฮะแซมอัลแมนนะไม่ใช่แซมแบงก์แมนฟรีดนะครับก็คุณแซมอัลแมนกลับมาดำรงตำแหน่ง CEO ของ OpenAI อีกครั้งหนึ่งนะครับนะกลับไปกลับมาสับสนอยู่พอสมควรเพื่อนๆนะก็ถือว่าเป็นเรื่องนึงที่ดีแล้วกันเนาะก็ได้ส่งผลให้เหรียญ Worldcoin ในขณะนี้พัมขึ้นมาอย่างที่เห็นนั่นแหละนะครับนะอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่งงๆเหมือนกันนะว่าทำอะไรกันนะครับนะหลายคนงงว่าทำอะไรกันนะฮะประกอบกับเหรียญอื่นๆก็พัมขึ้นมานะครับโดยเฉพาะเหรียญที่เกี่ยวกับ Exchange อย่าง FTT คงที่จะมีคนไปเก็งนะเนาะว่าเฮ้ย FTT จะกลับมาเปิดหรือเปล่า หรือ FTX จะกลับมาเปิดหรือเปล่านั่นแหละนะครับรวมถึงโปรเจกต์ต่างๆที่เกี่ยวกับ DeFi นะครับอย่าง Uniswap ถือว่าเป็น DeFi เจ้าผู้นำแล้วนั่นแหละเนาะที่1นะฮะในเรื่องของการ swap แบบธรรมดาเนาะแต่ถ้าเป็น derivative เนี่ยก็คือเป็น DYDX นั่นเองนะครับพัมขึ้นมากว่า 18%นะฮะแล้วก็ Rune นะครับ Rune ก็พัมขึ้นมากว่า 7%แล้วก็ Lido นะครับอ่ะก็ถือว่า DeFi ต่างๆชักเริ่มคึกคักขึ้นมาในช่วงนี้นะครับอันนี้ไม่ได้แปลกใจอะไรแล้วก็ค่อนข้าง make sense มากๆนะครับแล้วก็ Cray นี่เป็นบล็อกเชนที่ทางเกาหลีนะพัมขึ้นมาอีก 11.8%นะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชื่นชอบในเรื่องของการเทรดนะครับตอนนี้โอเคเขามีโปรโมชั่นนะครับลดค่าธรรมเนียมถึง 20%นะครับก็ถือว่าเป็นหนึ่งในช่องทางที่พิเศษสำหรับนักเทรดต่างๆนะครับลดไป 20%โอ้โหตลอดชีวิตก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับก็ถือว่าเป็นการลดในเรื่องของความเสี่ยงที่จะไปอยู่ใน Exchange ใด Exchange หนึ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับยังไงกระจายเอาไว้แล้วกันนะแล้วก็เพื่อนๆคนไหนที่กังวลในเรื่องของสถานการณ์ในขณะนี้ยังไงก็ศึกษา Hardware Wallet not your key not your coin ก็อันไหนที่เราจะเก็บออมถือระยะยาว ก็ควรที่จะเก็บไว้ใน Hardware Wallet กันก็ได้นะครับหรือว่ากระจายความเสี่ยงไปหลาย ๆ ที่กันก็ได้นั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเป็นสายเทรดอันนี้ก็ลองเลือก สิ่งหรือว่า exchange ที่เราใช้งานและ happy แล้วก็ประหยัดก็ลองพิจารณากันดูถือว่าโอเคก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง top 2 top 3 ของโลกในณขณะนี้นะครับ แล้วก็ขอปิดท้ายด้วยคลิปวิดีโอนี้นะครับเรียกได้ว่าถ้าลูกนะครับถามเราว่า Dad นะครับทำไม พูดถึงเลข 4 ตลอดเลยนะครับ เวลาที่เจอเรื่องร้ายๆนะครับ หรือว่าพูดง่ายๆเลยว่าพอเจอเรื่องร้ายเนี่ยเรามักที่จะพูดเลข 4 นะครับนะก็ เป็นสิ่งที่เราจะต้องจดจำไว้ใน ความทรงจำของชาวคริปโตนะครับเพื่อนๆนะอนาคต ถ้าผมแก่ก็คงที่จะได้คุยเรื่องนี้เรื่อยๆนะสำหรับพี่น้องสายบล็อกเชนนะครับนะเรา รู้จักกันดีนะครับนะสำหรับเลข4นะครับสำหรับเลข 4 ก็ถือว่าเป็นตำนาน ไปเรียบร้อยนะครับนะเพื่อนๆนะก็ยังไงขอส่งกำลังใจให้กับแฟนๆคริปโตแล้วก็แฟนๆซีซีแล้วก็แฟนๆ Binance ทุกท่านทุกคนกันด้วยนะครับ เพราะว่าถือว่าอยู่ในตลาดคริปโต มานานมากๆนะครับนะก็ยังไงเจอหน้ากันเลข 4 ถือว่าเข้าใจกันนะครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็เพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ